ยังจะไปวุ่นวายกับเขาอยู่เนาะแม่เจ้าเนาะ อืม ยังจะไปซื้อยังจะไปอันนั้นกับเขาอยู่ เขาบ่ได้สนใจเจ้าของมงคือมงซื้อ
มันจะไปยังอยากซื้อซอยมัน
บ่อึดมองอยาก
มันจากขายกับข้ามเปียกก็ให้ยศน้ำมาให้เลยไปต้นน้อยมาส่งข่อยนะ ไปให้อัน สองแม่ลูกคันแน่เห็ดนี่นะไปให้นางหลานางคิงแน่ หอมบักละลายหนึ่งเครื่องหมอบ่ สิกินกินบ่เบิดดอกในเฮือนนี่บ่ได้เปลืองบ่ได้ดอกแนวกินนะเด้ฮะ เห็นบ่ จะแซ่บบ่ ให้เพิ่น เอาจอกไปให้เพิ่น จอกยาง สี่หน่วย แล้วก็ จอกแก้ว สุกสนิท จอกแก้วหกหน่วย ส่งนงกับบ่มีนางคิงนะ เห็นนงส่งว่านนี่ส่งบางๆเห็นหอดกางเกงในส่งขาดก้น อืม นงว่านนี่ฮะ มานั่งกินข้าวนะ นี่ เอาส่งไปให้ มันซื้อ ซื้อนงเองนี่แหละฮะก็นงเธอเดียวที่จะไปเพิ่นนงเพื่อนอยู่ซานเนาะ ไปแล้วก็เบิ้งใส่ไพ่ไพ่ลงเบิ้งว่ามันสิเว้านำอยู่บ่มันยิ้มใจอยู่บ่วะมันก็บ่ได้โทรไปหยังเลยอืม เอาอันของกินไปให้นะ ไปเห็นแม่จอดรถก็ลุกมายิ้มไปเผยย่างมาหาแม่เลยแม่จะมาหยังจะเอาหยังมา <laughs> เอาของกินแหละมาให้เจ้ากินว่ะก็ได้ยินข่าวว่าอ้นน้อยว่าว่าป้ามอนเอ้ยไอ้หลานั่นบ่มีแนวกินจำแจวกับนางขิงว่าซั่น จะได้ของกินไปให้เล่าในเด้อว่ะ แต่เมื่อนั้นประสบอัน เอฟ ซี อันเลี้ยงนะเลี้ยงโต๊ะใหญ่โต๊ะจีนว่าซั่นซะเลี้ยงโต๊ะจีนว่าซั่นซะมื้อนั้นนะของกินเหลือเฟือเนาะผู้ใดก็อิ่มนั่งท้องก็อิ่มนั่งดาวก็อิ่มไผก็บ่อยากกินไผก็บ่อยากเอาเอาเอาป้ามอนเอาให้เฒ่ามอน อืมอืม เอาเมื่อให้อัน ไอ้หลากินว่าซั่นเลยแม่มอนจะเอามาน่ะได้เออทั้งใส่กบทั้งตูดไก่ปีกไก่ เอามานะ มื้อนั้นนะ ก็แบ่งกินทั้งเฮือนแน่เอาไปให้เพิ่นแน่วาน <laughs> ก็ได้กินนั่นแหละเอาให้ก็จะว่ากินนั่นแหละอืมกินฮอดคือเก่าลูกหลานแม่มอนน่ะตัดบ่ได้ปากเดี๋ยวเว้าให้เขาเครียดเขาด่าเขาสมปีและความอยากให้เนาะให้ลูกลูกเฮ็ดบ่ถือหลานเฮ็ดบ่ถือเนาะ กูจะเอามึงออกจากซัมมโนโตเลขกูบ่เอามึงเขานำสู้เป็นคนเถื่อนไปโลดว่ะอืม เซินมึงเสียแต่มึงไปทำงานไทยมึงก็ไปบ่ได้ดอกมึงมีพาสปอร์ตว่ะอืมถ้ามึงเป็นคนลาวกะ
ยังจะไปวุ่นวายกับเขาอยู่เนาะแม่เจ้าเนาะ อืม ยังจะไปซื้อยังจะไปอันนั้นกับเขาอยู่ เขาบ่ได้สนใจเจ้าของมงคือมงซื้อ
มันจะไปยังอยากซื้อซอยมัน
แซลมอนซื้อผลไม้มากิน เมื่อเช้าเนี่ยเฮ็ดคลิปไปแล้วพี่น้อง ลบทิ้งไปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่น้องจะถามว่า คลิปเมื่อเช้าหายไปไหนบอกเพชรคนดูเป็นพันแล้ว หายไปไหน มันติดเหลืองครับพี่น้องครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไม่รู้สาเหตุก็เลยลบทิ้ง ส่วนจะมีมือดูดออกไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเด้อ เพิ่นอยากได้หลายกาด ให้เพิ่นไปซะผู้เพิ่นดูดเอาเนาะ เบื้องต้นฉบับก็ลบแล้ว แต่มันซื้อผลไม้มากก็เลยมานั่งกินผลไม้ แล้วก็บอกพี่น้องน้ำบายกินเมื่อเช้าลบทิ้งแล้ว อันนี้กินไม่พี่น้อง วันนี้สิว่าของเก่าเมื่อเช้านะแต่ว่าสิว่าแบบใหม่เหมือนพี่น้อง มันกับว่าสุกลุกแล้วไม่ค่อยเกลียมันเลย คือว่าเป็นโรคเนี่ยแล้วกินไปแล้วยังฟองใหม่ เพื่อนไม่ว่าจะทางด้าน เขาดูดคลิป เขาทำช่องแฉ หรือคอมเมนต์ด่าดราม่า เราเห็นว่าเป็นขอขอให้เลย ก็อ่านมาขอจำว่าอะไรเหมือนแต่ขอบอกเขาข่าวแล้วพี่น้อง สาเหตุ ช่องคนอื่นเขาไม่สนใจเขาปล่อยผ่าน ช่องของเราตอบโต้ด่าทอ ไม่รู้จักจบจากสิ้น ไม่เอาคำแนะนำไปปรับปรุง มีแต่ด่าคืน มันก็เลยเพิ่มทวีคูณ พอคนไม่รักเราเขาก็ไม่รักวันนะครับทำนองเราไอ้เบาไปแล้วนั่น เราไม่ได้ด่าแต่เราถามมาให้งงให้แง่คิดนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อเลยแต่ก็อยู่ในมุมมองของผู้ใคร ช่องอื่นน่ะ เขาถือด่ามาเขาถือกาวา แต่ส่วนมากเขาสิบ่ได้ล้ำเส้นไปถึงพ่อถึงแม่ เขาสิเว้าในเนื้อหาที่เขาเฮ็ดคลิป ตรงประเด็นที่เขาทำคลิป สมมติว่า ช่องหนึ่งช่องใดเขาทำเกี่ยวกับอาหาร เขาก็ไปเบิ่งกันดราม่าเกิดจากว่าเออทำสกปรก ทำไม่สะอาด กินไม่น่าอร่อยทำประหยัดมันได้หนูมาตัวหนึ่งไงไม่ต้องแต่ว่าท้ายไกลๆเอา หันท้ายไกล รุนแรงมันว่าอีกแล้วมันเสมอเนี่ย มันเย็ดจังไหนกิน
เดี๋ยวกูขอเว้าในหันกล้องมาหน่อย
เออผักอีแม่พี่น้องเอา
กล้องมานี้
เอามา
อันสู้เว้าคำวันอันเล่ร่อนสองคำกับเล่ร่อนนะเด้อ กูสิบอกสู้ให้เด้อ ถ้าสู้ว่ากูเล่ร่อนนะสู้ไปเบิ่งคนขอทานเด้อเฮือนซานเขาบ่มีนอนอยู่ใต้สะพานพุแห้งกระไหล
คันว่าเฮาเว้าได้หาว่าเฮาดูถูกคนเด้อนะ
เออกูบ่ได้ดูถูกกูว่ากูเว้าให้สู้ทุ
เปรียบเปรียบเทียบให้ฟังเนาะ
ให้สู้ว่าไปเว้าให้ไปมองคนนั่นซุ่มนั่นคือกัน กูจะว่ากูเล่ร่อนบ่มีเฮือนบ่มีซาน อ่า บ่มีนะได้กูก็เศร้าหลังบักใหญ่อยู่มุกอืม
อืม
ผู้นั่นขึ้นดีกันผู้นี้ขึ้นดีกันก็อย่ามาเกี่ยวกับกูใครจะขึ้นดีกันก็ขึ้นดี
อืม
สำหรับกูยืนยันจะตายคาเดียวแบบใดก็คือแบบนั้น อืมกูก็บ่มีความอาฆาตแต่กูก็อยู่ของกูกูบ่ยุ่งวุ่นวายกับไผ กูบ่อาฆาตไผแล้วแต่ไผขึ้นดีก็ขึ้นดีแต่สู้อย่ามาเว้าเกี่ยวกับกู นะ เออกูอยู่ได้ทุกมื้อเนี่ยกูบ่ได้มาสร้างคอนเทนต์เพื่อว่าสิไปอาศัยถ่ายคนอื่นมาหาทำมาหาแดกหากิน เออกูบ่แม่นคนเงียบหรอกกูเป็นคนปากเป็นเว้าเป็น อืมกูได้อยากเงียบก็เซิน เงียบหน้ากล้องหลังกล้องพอใจจะขาดนะเงียบโลดกูบ่ได้ว่าแต่ อืม กูนี่เงียบบ่ได้กูนี่ กูมันคนแบบมาได้ไปแบบนั้นโลด กูได้อยากเงียบในหน้ากล้องเป็นนางเอกพระเอกก็เป็น อืม มื้อนี้กูบ่ได้ไปขายของลูกกูบ่สบายกูเลยบ่ไป กูเลยอยากหยุด
น้องมะนาวแล้วเป็นหากเป็นหวก
อืม ลูกกูบ่สบายกูเลยบ่ไป ไปแต่มันสิยากวุ่นวายอีก
เป็นค่ำคืน
ต้องมาบอกสุกูดอกว่าอันบ่ต้องให้ไปวุ่นวายกับผู้นั้นผู้นี้คนอื่นก็อย่ามาวุ่นวายกับกูคือกันคือสู้อะคอมเมนต์นะสู้ก็อย่ามาวุ่นวายสู้อย่าเสือกมันเป็นเรื่องของสู้อย่าเสือกว่าซั่นซะ กูบอกซ้ำนั่นแหละ กูน่ะบ่ได้วุ่นวายกับไผอยู่แล้วแล้วกูก็ว่าให้คนก่อนบ่เป็นอยู่แล้วถ้าบ่มาเฮ็ดให้ครอบครัวกูเสียหายนะ คนบอกกูบ่ยุ่งกับไผอยู่แล้ว มีกินกูก็กินไปกูทุกข์ก็อยู่สมทุกข์มีกูก็อยู่สมกูมี อืม มีอยากมีแดกกินกับ ทุกคนก็ทำมาหากินเองบัดหาไผกันบ่มีผู้ใดอาศัยไผดอก อืม อาศัยได้ก็ชั่วครั้งชั่วคราวแหละคนเฮามันสิมาอาศัยกันได้ตลอดปีตลอดชาติมันเป็นไปบ่ได้ดอก อยู่นำกันบ่ดนบ่ดนก็ออกงอกออกเฮยคือเก่าหั่นแหละ เออ ขี่มันก็สิเป็นหยังล่ะกูจะขี่รถน้องกู อ้นน้อยมันก็น้องกูอ้นใหญ่มันก็น้องกูสาวน้อยก็แม่นน้าสาวกูกูสิว่าหยังซะ เข้าคือกันกูอยากจกกองใดกูมันสิเป็นหยังล่ะ เขาหนึ่งมากูอยากกินกูอยากจกของกูใดมันเป็นหยังมาพิษหัวสูบอกว่าฮดเข้าฮดน้ำ
โหดแล้วเนาะไปสังเกตเขาพูดหัว
เออสังเกตมันสังเกตไปกันได้ตลอดปีตลอดชาติมันเป็นไปบ่ได้ดอก อยู่นำกันบ่ดนบ่ดนก็ออกงอกออกเฮยคือเก่าหั่นแหละ อันใดมันก็บ่ทอครอบครัวตัวเองดอก สิบอกว่าให้
ถูกต้อง
คนที่ดีที่สุดที่อยู่นำกันก็คือหนึ่งผัวและเมียที่เข้าใจกัน อืม คนอื่นบ่เข้าใจดอก คนอื่นเขาก็เข้าใจผัวเมียเขา แต่ละครอบครัว ผัวเมียมันต้องคือกันสันดานอันเดียวกันมันก็คือกัน คือข่อยกับผัวข่อยสันดานคือกันก็คือกัน
คือกันเด้เลขสิบเอ็ด
อยู่นำกันเนาะกูก็บ่ได้ป้าได้ห้างครอบครัวกู
เลขสิบเอ็ดเด้
อืม มันไม่มีปัญหา ถึงคนอื่นสิมองโอ้ยเป็นคนบดีอีนี่เป็นคนบดี เอาผู้ใดล่ะคนดีนะกูถามหน่อย
อืม
ฮะ
ผู้มันเบา
ผู้ใดล่ะคนดีนะ
ผู้มันพิมพ์
เฮ้ยกูมันพิมพ์มันช่วยยิ่งกว่ากูอีก
เออ
เพราะว่าอย่างมันมาวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตคนอื่นเขา
อืม
โดยที่มันไม่สำรวจตัวเองไม่สำรวจว่าสมอง ว่าให้คนอื่นบดีอีนี่บดีอย่าเข้าใกล้มันนะออกห่างมันนะคือบ่าวเผ็ดนะ
อืม
อย่า
หลังจากเป็นขั้วหนูเรียบขั้วหนูเรียบร้อยเขาไม่ได้บอกคำหยาบ
แล้วงานเขาเอาสิตะคองให้ยัง
อืม บอคอยลบไป
มาอย่างเจ้าต้องไปอธิบายให้เขาฟังกันนั่น
เอาผู้เพิ่นดีๆมันก็จะถามมาลบคลิปทำไม
คนที่ดีนะเราก็สนใจดอกคนชั่วมันมักสนใจหลงทุกคน เออคนดีเขาบ่สักสนใจหลงทุกคนดอก
ปานม่นพักที่เจ้าสิ
ข่อยบ่ได้อึดอัดข่อยบอกเลยเด้เหตุผลกะเนาะหนึ่งข่อยบ่ได้อึดอัดข่อยบอกเลยเด้เหตุผลกะเนาะเนาะหนึ่งข่อยบ่ได้อึดอัดข่อยบอกเลยเด้เหตุผลกะเนาะหนึ่งข่อยบ่ได้อึดอัดข่อยบอกเลยเด้เหตุผลกะเนาะ
เส้นตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้นเมาแล้วก็เต้นเมื่อยแล้วก็เต้นเต้นไปเต้นมาก็นึกว่าคนเสียเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียบ่อยากเสียเส้น เงินก็บ่มีมีแต่แต่เส้นตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้นเมาแล้วก็เต้นเมื่อยแล้วก็เต้นเต้นไปเต้นมาก็นึกว่าคนเสียเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียบ่อยากเสียเส้น เงินเส้นตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้นเมาแล้วก็เต้นเมื่อยแล้วก็เต้นเต้นไปเต้นมาก็นึกว่าคนเสียเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียบ่อยากเสียเส้น เงินก็บ่มีมีแต่แต่เส้นตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้นเมาแล้วก็เต้นเมื่อยแล้วก็เต้นเต้นไปเต้นมาก็นึกว่าคนเสียเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียบ่อยากเสียเส้น เงิน